สวัสดีค่ะอีแตนอู่กิจเจริญยนต์การช่างนะคะ วันนี้ขออนุญาตส่งงานอีกหนึ่งคันนะคะ ก็คันนี้มีหลายรายการเลยนะคะ มีเปลี่ยนกดคลัตช์นะคะ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะคะ ตอนแรกให้ดูคลัตช์อย่างเดียวนะคะ แผ่นคลัตช์มันแตกนะคะ อันนี้โยกได้เลยนี่ โยกนะคะ หลวม แล้วก็ในส่วนของกดคลัตช์นะคะ หน้าเสียนะคะ ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนกดคลัตช์เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะคะ แล้วก็เจียจานให้ใหม่นะคะ มีในส่วนของ ตัว แหนบ นะคะ อันนี้ก็คือมันเอียงมาเนาะตอนแรกนะคะ น่าจะเกิดจากเนื่องจากคือสแลกมันไม่แน่นนะคะ ตอนนี้ก็ย้ำให้ไปแล้วนะคะ แล้วก็รัดทำเหล็กรัดให้นะคะนี่แบบนี้ เหล็กรัดเนี่ยแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็ท่านใดที่นำรถไปใช้นานๆนะคะ ก็อย่าลืมย้ำสแลกนะคะน็อตเพลากลางนะคะน็อตสแลกต่างๆนะคะ หรือถ้ามีน็อตกันแบบนี้นะคะ ก็พยายามขันกันหน่อยนะคะ จะได้ไม่อันตรายนะคะ ต่อผู้ใช้งานด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ นี่เราจัดทรงให้เรียบร้อยนะคะ ตรงแล้วนะคะรัดแล้วก็ทำเหล็กรัดเหล็กทางเน็ตทางโอ้ พูดไม่ชัดอ่ะ <laughs> อย่าหัวเราะกันนะทำเหล็กรัดแหนบค่ะ <laughs> โอ้ไม่รู้จะลิ้นรัวไปไหนทำเหล็กรัดแหนบให้แล้วนะคะ เสร็จแล้วอีกหนึ่งคันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ น้ำมันเกียร์นะคะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ เปลี่ยนกองด้วยนะคะ ก็เรียบร้อยอีกหนึ่งคิวงานนะคะ ส่งมอบได้นะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าที่ให้เราดูแลนะคะ ขอบคุณค่ะ